เราไม่ต้องลองผิดลองถูก เราเชื่อว่า Repco เนี่ยเป็น partner กับ Betagro Repco มีความรู้มีประสบการณ์และมีเทคโนโลยีเรื่องการ maintenance มากกว่า Betagro
ทาง REPCO NEX ก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ได้เป็นพันธมิตรกับทาง Betagro ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญนะครับในการที่ยกระดับอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทย และเป็นก้าวสำคัญของทาง REPCO NEX เอง
เราได้เห็นการแข่งขันที่มากขึ้นนะครับสำหรับธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ มีความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายขึ้น ก็มีการพัฒนาดิจิทัลเทคโนโลยีโซลูชันนะครับเราเรียกว่า DRS by REPCO NEX เนี่ยมาใช้กับอุตสาหกรรมการผลิตมาใช้กับโรงงานของเรา
Betagro เป็นบริษัทอุตสาหกรรมอาหารชั้นนำที่มุ่งมั่นเพิ่มคุณค่าชีวิตของทุกคนด้วยอาหารที่ดีกว่า ประกอบกับ Direction ของเครือ Betagro นะครับ เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือเราเรียกว่า Betagro สามร้อยหกสิบ องศา Transformation เราก็เลยต้องพยายามจะทุ่มเทถ่ายทอดความคิดความรู้สึกให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยผ่านผ่านแนวคิดที่ว่า one thought one goal แล้วก็ one team ผมเชื่อว่า Repco จะเข้ามาช่วยในการ maintenance และป้องกัน breakdown เพิ่ม uptime ได้ดีพอสมควรนะฮะ
หลังจากที่เราได้นำเทคโนโลยีของ REPCO NEX เข้ามานะครับ ซึ่งประกอบด้วยนะครับมี Smart Motor นะครับ แล้วก็มี Vibration Sensor เนี่ยซึ่งจะนำข้อมูลต่างๆ มาโชว์ใน Machine Health Dashboard นะครับทำให้เราทราบปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ถูกต้อง
ไม่ว่าจะส่วนของการผลิต และกระบวนการในเรื่องของ supply chain ทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ การเอาข้อมูลตัวนี้เนี่ยเอามาใช้เพื่อประกอบการทำการบำรุงรักษาตามสภาพหรือ condition based maintenance ทำให้การผลิตของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องไปอย่างไร้รอยต่อ เรายังเอนไปถึง predictive maintenance ด้วยครับ
REPCO NEX เล็งเห็นถึงความท้าทายในอุตสาหกรรมนะครับในเรื่อง Digital Disruption มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาโซลูชันที่ตอบโจทย์ความท้าทายนี้ โดยอาศัยความเชี่ยวชาญของบุคลากรเรามากกว่า สี่สิบ ปี
ความโดดเด่นของ Solution REPCO นะฮะก็คือการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่าง ไอ ที และ โอ ที Technology
ซึ่งโซลูชันนี้จะช่วยยกระดับโรงงานอุตสาหกรรมไปสู่ Smart Manufacturing สี่จุดศูนย์
เรามีนโยบายที่ชัดเจนที่จะให้ทางทุกโรงงานของเราไปถึง Industrial สี่จุดศูนย์ ให้ได้ ดังนั้นเราก็มี partner นะครับที่จะมาร่วมเดินทางไปกับเรา นั่นคือ REPCO NEX จาก เอส ซี จี Chemical
เราอยู่ในอุตสาหกรรม value chain เพราะฉะนั้น Betagro เนี่ยเป็นคู่ค้าที่สำคัญของเรา ผมคิดว่า DRS เนี่ยเป็นโซลูชันที่เหมาะสม เป็นโซลูชันเนี่ยที่เอามาใช้งานที่ Betagro เนี่ยก็จะสามารถทำให้ Betagro แข่งขันได้ดีขึ้น สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น